บิ๊กสระแก้วครับ
ครับ
ผมอยากจะรู้เวลาผมดูคลิปเวลาลูกค้ารถมาขายนะแต่ละที่นี่
เออ
เจ้าของเต็นท์รถนี่เหมือนกันหมดเลย
ทำไม
นะเวลาลูกค้าเอารถเข้ามาขายไหม
เออ
นะวันนี้สมมติว่าเอา 1.9 มาขาย
เออ
นะเจ้าของเต็นท์หรือว่าคนซื้อเขาจะบอกว่าโอ้ 1.9 เขาไม่ค่อยเล่นกัน
เออ
วิ่งไม่ค่อยออก
เออแต่ขายดีนะ
นะ เขางงเหมือนกัน
<laughs>
นะเขาก็บอก เขาเล่นกัน 3,000 มากกว่าวันหลังไปเอา
เออ
3,000 มาอีกก็บอกโอ้เขาไม่ค่อยเล่นกัน
มาขาย เอาเขาไม่ค่อยเล่นกันอีก
<laughs> เพราะว่ามันกินน้ำมัน
เป็นไงไปอีก เอา
ผมก็ยังงงอยู่มัน รถมันก็มีแค่2เครื่องไม่เหรอพี่เครื่อง 1,900 เครื่อง 3,000 ไม่เหรอ
ก็อาจจะเป็นเทคนิคของเจ้าของร้านเจ้าของเต็นท์
อ่า
ว่าเอ้ยอย่างนี้คือมาแบบนี้กูพูดอย่างนี้ดีกว่าเพื่อที่จะได้ถูก
<laughs>
1.9 บอกโอ้ยพี่วิ่งไม่ออกไม่ค่อยมีคนซื้อ
เครื่องมันเปาะอีกละ
พอ 3,000 เสร็จปุ๊บโอ้ยพี่มันกินน้ำมันมันไม่ไหว
อ่ะ
รถที่ไหนกินน้ำวะบอกกูหน่อย นะ
<laughs>
คือเอางี้คือที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดมาที่ผมเนี่ย
อ่า
ผมรับซื้อทุกสภาพ
<laughs> เราซื้อ
ทุกแบบทุกเครื่อง
จะเครื่องไหนก็ได้หมดนะ
เครื่องไหนได้หมดเครื่องอะไรก็ได้ที่มันมีขายตามปกติเป็นจัดที่จัดไปได้
ไม่มีข้ออ้างนะบอกว่าเครื่องเปาะบ้างกินน้ำมันนะ
ไม่มี ผมดูที่รถเป็นหลักว่าถ้าเกิดรถคุณสวยนะสภาพคุณได้ผมซื้อตามราคามาตรฐานนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้เพิ่มอีกสักหน่อยก็ไม่มีปัญหาคุยกัน
อ๋อ ไม่ สมมติว่าส่งรูปไปกันดูแล้วจบกันราคาที่ 400,000
เออ อ่าอ่า
พอไปถึงหน้าเต็นท์ที่คุยกันไว้
อ่า
400,000 พอไปถึงเอาพี่
อ่า
พอดีผมดูเครื่องผิดพี่เพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่นกันเครื่องตัวนี้
อ่า อ่ะ
<laughs>
ผมว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอ่ะ
ซื้อให้ 360,000 อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนะอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย
อ๋อ
ถึงจะให้เต็นท์นะกดราคาขนาดไหนถ้าเกิดผู้ขายเขารู้สึกว่า ยังไม่อยากขายก็ไม่ต้องขาย
อ๋อ เพราะงั้นคนขายเขาก็ต้องใจแข็ง
นะคือก็ต้องใจแข็งด้วยนิดนึง
อ่า
คือคุณต้องรู้แหละต้องทำการบ้านมาระดับหนึ่งว่ารถคุณอ่ะประมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วคุณยอมได้ตรงไหน
อ่า อ่า
ผมว่าก็เป็นสองมุมมองเนาะผมก็พูดในฝั่งทั้งมุมมองเต็นท์แล้วก็ในมุมมองลูกค้าผมว่าถ้าเกิดทั้งสองคนคุยกันแล้วรู้สึกว่าโอเคกันผมว่าจบ
การซื้อขายต่อรองอาจจะ15,000อะไรต่อรองกันได้เล็กน้อยแต่ถ้าลดเกิน
แล้วแต่ ตามสบาย
50,000 หรือว่าเป็นแสนอย่างนี้ก็
ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดรถคุณไม่เยอะอะไรก็อีกสภาพหนึ่งนะผมว่ามันคุยกันได้หมดที่ไหนคุยไม่ได้แต่เต็นท์ผมเนี่ยคุยได้ทุกแบบ
อ๋อ อ๋อ
นะ สมมติรถคันนี้ราคาเขาซื้อ 300,000แต่คุณเทิร์นรถผมใช่ไหม
อ่า
คุณอยากได้เพิ่มใช่ไหม
อ่า
คุณมาบอกแล้วผมทำให้
อ่า
อย่างน้อยผมไปได้กำไรรถใหม่คุณแต่คันเนี้ยผมอาจจะขายไม่ได้กำไรหรือจะเท่าตัวนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ยังดี
อ๋อ ไม่มีข้ออ้างนะเอ้ยรถเป็นนั่นเป็นนี่
ไม่ เราคุยกันตรงๆไปตรงมาเป็นก็เป็นไม่เป็นก็บอกไม่เป็น
อ่า อ่า
ไม่ใช่รถแม่งไม่เป็นแต่เสือกไปบอกเฮ้ยพี่รถเป็นนี้ แต่มันไม่เป็นน่ะ
<laughs> อ๋อ
เราไม่ทำ
อ๋อ
มันอยู่ไม่ยาว
อ๋ออยู่ไม่ยาว
นะ เราทำแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ
นะฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะจะซื้อจะขายนึกถึงผมบิ๊กสระแก้วนะครับเกษมรถซิ่งด้วยครับเสียยะบ้านท่าด้วยครับยังไงฝากไว้ด้วยครับ
อืม
อ่ะจบนะ
ครับ <laughs>
หมดคำถามนะ
เดี๋ยววันหลังผมมาถามอีก
อ่ะ โอเคครับยังไงฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ